ชุดโมดูลชาร์จ DC to DC นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับโทรศัพท์ วางคู่กับ DC ชาร์จนะฮะ เอ่อ DC DC to DC Charger หรือ Converter นะครับท่านผู้ชมครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ ดังใจครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าวิธีชาร์จ วิธีใช้งานตัวนี้วิธีชาร์จ วิธีต่อชาร์จต่อยังไงครับท่านผู้ชมครับ Charger ครับ DC to DC Converter หรือโมดูล นะครับ แปลงไฟ นะฮะ จาก DC เป็น DC ให้ลดต่ำลงตามที่เราต้องการครับท่านผู้ชมครับ เราต้องการขนาดโวลต์เท่าไหร่ของ DC เราสามารถ ทำได้ ด้วยตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ วิธีทำทำอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เอา DC Charger นะเรียก DC Charger ก่อนเลย นะครับ จริงๆแล้วมันเป็น DC to DC นะครับ เอา DC มาตั้งไว้ก่อน สิ่งที่สำคัญคือแหล่งจ่ายไฟเข้ามา นี่ครับ เป็นอะแดปเตอร์ ใช้อะแดปเตอร์ของ Toshiba นะฮะ Input ใช้อะแดปเตอร์ของ Toshiba ครับ Input ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ Output อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ โวลต์ครับท่านผู้ชม แล้วเสร็จแล้วมาใช้ตัวนี้แปลงไฟ นะครับ จาก สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าจุดสี่ โวลต์มาเป็นสาม มาเป็น ห้า โวลต์ นะครับ เราจะใช้อะแดปเตอร์ในส่วนตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์คอมพิวเตอร์เก่าครับท่านผู้ชมครับ จากตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราจะแปลงไฟนะฮะ มาเข้าในส่วนของนะครับ DC Converter หรือ DC to DC นี่เอง มีให้ชื่อเรียกหลายชื่อ ชื่อเป็นภาษาไทยก็คือนะฮะโมดูลลดความลดลดกระแสแรงดันไฟฟ้าลงในย่าน DC ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นเราก็จะแปลงสัญญาณออกมาเป็น ห้า โวลต์นะครับ เอาออกไป นะครับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูเลยครับท่านผู้ชมนะ ขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชมเราจะมาเช็คในส่วนของ อะแดปเตอร์ก่อน เราจะมาเช็คแรงดันไฟฟ้าที่ออกจากอะแดปเตอร์ก่อนครับท่านผู้ชม นะฮะเดี๋ยวเราจะเสียบไฟเข้าในส่วนของ แรงดันไฟฟ้าก่อน ครับตอนนี้เราเสียบไฟแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะมาวัดดู ว่า กระแสที่ออกมาจาก ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ กี่โวลต์ครับท่านผู้ชมนะฮะ เราก็จะเช็คดูได้เลยนะครับโดยใช้ มิเตอร์วัดครับท่านผู้ชม ที่จับนี่คือขั้วลบขั้วลบเสียบขั้วลบครับท่านผู้ชมครับ ออกมาได้คือ สิบห้าจุดสี่ โวลต์ครับ ในย่านของ ดี ซี ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้ ในส่วนแหล่งจ่ายไฟที่จะเอาเข้า converter ไปแปลงไฟ เป็น ห้า โวลต์เพื่อจะเอาไป ชาร์จโทรศัพท์ครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะปลดออกครับท่านผู้ชม เอาตัวนี้วางไว้ตรงจุดนี้ก่อน นะครับเราก็จะเอา ดี ซี นะในส่วนของ ดี ซี Converter ขึ้นมาเลยครับ อุปกรณ์ชุดนี้ก็สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้ครับตัวแปลงไฟนะฮะ เราก็จะนำเอาไฟ เข้า ในส่วนตรงนี้ ครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกว่า อินพุตเข้าตรงไหนเอาพุตออกทางไหนนะครับแล้วก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ ขอให้เราเสียบให้ตรงเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม นะตอนนี้เราจะต่อในส่วนของโมดูลชาร์จก่อน ตอนนี้ ขั้วบวกเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นขั้วลบ เอาขั้วลบเข้าไปเลยครับ ครับตอนนี้เอ่อระบบไฟ ได้เข้าไปจ่ายในส่วนของ นะครับ DC to DC แล้วนะครับท่านผู้ชมครับต่อไป เราก็จะมาเช็คระบบไฟออกนะ ก่อนที่เราจะเช็คระบบไฟออกเรามาดูหัวชาร์จก่อน หัวชาร์จที่จะใช้ ในการชาร์จนี่ครับ หัวชาร์จที่จะใช้ในการชาร์จตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับท่านผู้ชม นะ เป็น ยู เอส บี ตัวเมียครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะเอาตัวนี้ต่อเข้ามาในส่วนของ ต่อเข้ามาในส่วนของเอ่อ output นะครับ output DC ออกมาตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาตัดก่อนเลย นะครับ ตัดสายทิ้งเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็ต่อใหม่ ตัวนี้ยังเอาไปใช้งานตัวอื่นได้อีกครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะมาปอกตัวนี้ นะฮะ ครับหลังจากที่เราปอกออกไปแล้ว นะฮะ เราจะใช้แค่สัญญาณสองเส้นเอง นะครับก็คือ สีที่เราใช้คือสีดำ กับสีแดงครับท่านผู้ชมนอกนั้นเราจะ ตัดทิ้ง นี่ครับเราก็จะตัดทิ้ง หลังจากที่เราตัดทิ้งเราจะมาเก็บงานตรงจุดนี้ เก็บงานตรงจุดนี้ให้สวยงามครับ ครับ การเก็บงานตรงนี้เราจะใช้ ปอกนะฮะ ตัวนี้ เป็นท่อหด มาเก็บให้เก็บงานให้สวยงามครับ เราก็จะรู้แล้ว สายสัญญาณสองเส้นนี้ตัวไหนเป็นบวกเป็นลบนะฮะก็คือสีเป็นกับตัวกำหนดครับ ตอนนี้เรา เก็บงานเพื่อความสวยงามในส่วนของ เอ่อสาย ยู เอส บี นะฮะ เรียบร้อยเราก็จะมา ปอกครับปอกสาย ครับเราก็ปอกสายเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเราก็จะมาจิ้ม ในส่วนสายที่จะเลี้ยงนะฮะ ครับก่อนที่ จะทำการ จิ้มสายเราจะมา เอ่อเก็บปลายสาย ในส่วนของ นะ เก็บปลายสายก่อน โดยวิธีบักกรีให้สวยงาม นี่ครับ ตอนนี้เราเก็บปลายสายเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เราก็จับ converter ขึ้นมา ตอนนี้เราก็จะไปขั้นตอนของเอ่อ การเสียบครับ ก็คือตัวนี้เขียนว่าโวลต์ output บวก โวลต์ output ลบนะฮะ เราก็จะแทนค่าเข้าไปแดงเข้าไปที่บวก ครับตอนนี้เอ่อเราต่อ เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นะ ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วแหล่งจ่ายไฟ นะฮะอะแดปเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กเก่านะครับ ตัวนี้แปลงไฟ นะฮะจากที่ออกมาให้ได้ โวลต์ที่เราต้องการ นะต่อไปนี้เราก็จะทำการเสียบ นะลองไฟเลยครับ ตอนนี้กระแสเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นะต่อไปและเป็นขั้นตอนของการปรับ กระแสโวลต์ ดี ซี ที่เข้ามาจากอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับให้ผ่านเข้าไปยัง DC to DC Converter นะครับแล้วเราจะแปลงไฟให้ได้ ระดับไฟที่เราต้องการครับ ระดับไฟที่เราต้องการวันนี้ก็คือห้าโวลต์ เอาห้าโวลต์พอดีเลยครับท่านผู้ชม เจ็ด หกนะครับใกล้ห้าแล้วครับค่อยๆหมุนครับ ต้องหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา ความ แรงดันไฟฟ้าจะลดลงครับท่านผู้ชม สี่จุดเก้าหนึ่ง สี่จุดเจ็ด ครับ ครับเอา สี่จุดเก้าเก้า ก็ได้ครับท่านผู้ชม นะหลังจากที่เราได้ในส่วนตรงนี้แล้ว เราก็จะมาทำการตรวจเช็ค การต่อสายของ เอ่อ ยู เอส บี ว่าถูกต้องไหม ก็โดนโดยวิธีการทดลองกับ ระบบ แสงสว่างก่อน ครับ นี่ครับ ระบบแสงสว่างที่เราทดลองกับการชาร์จตรงนี้ ได้ครับท่านผู้ชม นะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการชาร์จ นะ ชาร์จโทรศัพท์ให้ท่านดูว่าไอ้ตัว DC to DC Converter ตัวนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้หรือไม่ครับท่านผู้ชมครับ ด้วยแรงดัน สี่จุดเก้าเก้า โวลต์ครับท่านผู้ชม ต่อไปเราจะลองครับท่านผู้ชม ขั้นตอนการต่อไปเราจะทำการ ทดลอง ไม่ทดลองลองเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเสียบเต้ารับ ยู เอส บี ลงไป นะฮะ เราก็จะทดลองเอ่อ นะครับการชาร์จแบตเตอรี่การชาร์จโทรศัพท์ตัวนี้ใช้ได้ไหม นี่ครับ ตอนนี้สัญญาณการชาร์จโทรศัพท์โอเคแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม การชาร์จโทรศัพท์ก็ขึ้นมาแล้วก็แสดงว่า เราใช้ตัวนี้ต่อในการชาร์จได้เลยครับท่านผู้ชม นะฮะ เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะเพื่อดูว่าในระยะเออสักสักประมาณสักสิบนาทีจะชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นการทำงานของ DC to DC Converter ครับ โดยผ่านอะแดปเตอร์ สิบสี่จุดห้า โวลต์ สิบห้าจุดสี่ โวลต์ นะครับแปลงไฟจาก สิบห้าจุดสี่ โวลต์ให้มาเป็นนะ สี่จุดเก้าเก้า หรือ ห้า โวลต์นั่นเองครับท่านผู้ชม เอ่อเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะมาเช็คดูว่าเอ่อในส่วนของเอ่อการชาร์จตอนนี้ชาร์จมาได้ถึง กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ทิ้งไว้สักพักครับ ที่เราทิ้งระยะการชาร์จไว้ประมาณสัก ร่วมสิบนาทีครับท่านผู้ชมเราก็จะมาเช็คดูในระบบการชาร์จดูว่าประสบความสำเร็จไหม นะโอเคก็ถือว่าตอนนี้การชาร์จขึ้นมาแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ ครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ ที่แรกขึ้นมาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ดังนั้น converter ตัวนี้ก็แสดงว่าใช้งานได้ทำการชาร์จนะครับท่านผู้ชม นะโอเคครับท่านผู้ชมครับ เอ่อจาก หากท่านชมคลิปนี้แล้วชอบขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเราด้วยต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่รับชมรายการของเราโอกาสหน้าพบกันใหม่